วันนี้พาเพื่อนๆมาวัดมหาพฤฒารามนะครับ อยู่แถวสี่พระยานะครับ เพื่อนๆก็จะพามาชมวัตถุมงคล เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่ออินทร์แปลงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตามมาด้วยกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมมาสี่พระยานะครับ สำหรับวัดมหาพฤฒารามก็อยู่ไม่ไกลจากหัวลำโพงนะครับเพื่อนๆผมมาเส้นตรงที่หัวลำโพงนะครับ ก็หาง่ายครับอยู่ติดถนนนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ทราบข่าวว่า เขาจัดสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่ออินทร์แปลงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ว่าทางวัดจัดสร้าง รูปแบบไหนครับสวยหรือเปล่ามาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณแกะจากไม้ขนุนนะครับอุ้ยสวยสวย นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ เนื้อไม้ขนุนนะครับสร้างแค่20องค์เองนะครับ บูชา 3,000 บาทนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่เป็นเนื้อไม้ขนุนนะครับ หนุนดวงหนุนเงินหนุนทองนะครับนี่ก็มาดูท้าวเวสสุวรรณ ลงยานะครับเพื่อนๆ นี่400 บาทเพื่อนๆ400 บาท เป็นลงยานะครับ1,000 บาทก็มีนะครับเพื่อนๆลมดำนะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับ 1,000 บาท ก็จะมีตั้งแต่400แล้วก็ 1,000 นะครับ100ก็มีนะครับถ้าสีธรรมดา ราคาก็อยู่ประมาณหลัก400หลักพันนี่แหละครับ นี่ไม้ขนุน 3,000 เป็นองค์เลยครับ พระบูชานะครับ 20,000 นะครับเพื่อนๆนี่สวย อันนี้ 20,000 นะเพื่อนๆ 20,000 หลวงพ่ออินแปลงนะครับ นี้ 9,000 9,000 ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ นี่ครับถัดมาก็ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำขัดเงานะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับเพื่อนๆก็ บูชา 10,000 นะครับ สวยครับเพื่อนๆ องค์นี้ขนาด 5 นิ้วนะครับเพื่อนๆ 4,500 บาทนะครับ มาเช่าบูชากันได้นะครับ 4,500 นะครับ 5 นิ้วนะครับเพื่อนๆ สวยครับ นี่ครับเหรียญก็จะเป็นหลวงพ่ออินแปลงนะครับเนื้อทองฝาบาท นี่ครับเพื่อนๆสวย ก็จะมี2ด้านนี้100นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆนี่ เนื้อทองฝาบาทก็100 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพง นี้ 2,000 นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็เป็นท้าวเวสเหมือนกันนะ ก็ถือว่าออกแบบได้สวยนะครับนี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับ ก็200 แล้วก็มี เนื้อไม้ตะเคียนก็ 1,000 นะครับเนื้อไม้ตะเคียนเข้ามาแกะเป็นเนื้อไม้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออินแปลงสมโภช170 ปีนะครับเนื้อทองฝาบาท เป็นสีประจำวันเกิดนะครับนี่ ก็บูชาเหรียญละ300นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเกิดวันไหนก็ตามสีเลยนะครับ ก็ราคาเดียวนะครับ300นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออินแปลงสมโภช170 ปีนะครับเพื่อนๆสวยออกแบบได้สวยนะ สวยงามมากครับ นี่ครับ เป็นสีประจำวันเกิดนะครับ ออกแบบได้สวยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อผงนะครับบูชา100ครับสมเด็จสุโขทัย170ปี ก็ สวยงามครับแล้วก็นี่จะเป็นแบบ เข้ากรอบให้เรียบร้อยนะครับ ไปเหน็บตรงเสื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชม พระไสยญาตินะครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ พระพุทธไสยญาติหรือว่าพระนอนนะครับของวัด มหาพฤฒารามนะครับ ก็ ใหญ่โตทีเดียวนะครับ พระพุทธไสยญาติองค์นี้แต่ก่อนก็ไม่ได้ใหญ่ยาวเหมือนในปัจจุบันนะครับแต่เนื่องมาจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปให้ใหญ่โตขึ้นนะครับเป็นขนาดความยาวจากพระบาทถึงพระเกศมาลา 19.25 เมตรนะครับและก็พระอุระกว้าง 3.25 เมตร พระนาภีกว้าง 2 เมตรนะครับ จากนั้นทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารไว้เป็นที่สถิตของพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับ ท่านจึงมีลักษณะใหญ่โตดังที่เห็นนะครับ พระพุทธไสยญาติองค์นี้เป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวบ้านทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันอังคาร เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปบูชาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ สำหรับวัดมหาพฤฒารามวรวิหารก็ตั้งอยู่ 5/7 นะครับถนนมหาพฤฒารามแขวงมหาพฤฒารามก็อยู่ในเขตบางรัก นะครับ ก็อยู่แถวแถวศรีพระยานะครับเพื่อนๆรถประจำทางสายที่ผ่านก็ได้แก่ สาย1นะครับ แล้วก็สาย16สาย35สาย36แล้วก็75 93รถปรับอากาศสาย93นี่ชอบมากครับจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถที่มีความโดดเด่นในการเขียนธรรมชาติ โดยใช้สีสลัวๆนะครับให้อารมณ์ความคิดฝัน จิตรกรรมฝาผนังของที่วัด มหาพฤฒารามแตกต่างจากวัดอื่นตรงที่ เขียนเรื่องธุดงค์วัด13นะครับ และการไปสืบพระพุทธศาสนาที่ลังกา ต่างจากวัดอื่นที่นิยมเขียนเรื่อง ทศชาติชาดกนะครับ หรือพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ ก็มากันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ อยากเช่าบูชาหรือมาทำบุญ มา ไหว้พระขอพรก็มากันได้นะครับ นี่ครับบริเวณ ที่ให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้คุณ พระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษา FC ทุกคนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยครับผม